วันนี้พามาชมไร่สตรอเบอรี่กันนะคะ ชื่อตามนี้เลยนะคะ อยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวพาทุกท่านขึ้นไปชมด้านบนกันนะคะ ไร่ก็อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ทุกคน ไปค่ะ ที่นี่ก็จะมีคาเฟ่นะคะ มีสตรอเบอรี่ขายด้วยนะคะโหดอกกุหลาบสวยมากเลยค่ะ ถนนด้านหน้าที่เราเห็นคือถนนวังน้ำเขียวนครราชสีมานะคะ เป็นถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ค่ะ
โดห้องจางทาง ที่เธอรบกวนในจุดหมาย แสงมา ลงทับหมู่เรา ออกเดินทางสร้างฝันเรื่อยไป เจอทะเล เจอภูเขา ผู้คนมากมายยิ่งรักในใจ
กุหลาบสวยจังเลยค่ะ
แม้ทางคงแล
ยังไม่ทันได้เข้าไปด้านในเลยนะคะ
อาจลำบากไป
ชมกุหลาบก่อนเลยค่ะ
แค่มีเธอมีฉันก็พอ ไปให้ความสุขกัน นะเธอ มีทุกใบ ยังแม่น้ำที่เห็น จับมือไปไม่ต้องหวั่นไหว เพราะเรามีกันก็เพียงพอ
เข้าไปด้านในกันนะคะทุกคน
ไม่ต้องคำรุนคำนวณเส้นทาง แค่ใจที่พร้อมจะผจญภัย
เดี๋ยวชม พาไปดูสตรอเบอรี่ก่อนเลยนะคะ อิชิโกะฟาร์มนะคะทุกคนค่ะ
เวลาดีๆกับคนที่รักเดินไปตามหัวใจ
โอ้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก
ชักชวน
โอ้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะสองกล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะ ราคาตามป้ายเลยนะคะทุกคน
จับมือไป ไม่ต้องหวั่นไหว ก็เพียงพอ ค่ำคืนดาวคราวแสงไฟ ตอนเราก็ขับเลี้ยงท้องไฟ มันที่แสงเชิดใจว่าว่างใจ ชีวิตง่ายๆที่เราฝันใฝ่ ได้หาความสุขกัน
ด้านในกันค่ะ
นะเธอ
แปลงสตรอเบอรี่นะคะโอ้โห
ในทุกไม้
ออกลูกแบบแดงเต็มเลยทุกคนค่ะ
เบาๆที่เห็น
เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ
จับมือกันไป ไม่ต้องว่ากันไว้ เพราะเรามีกันก็เพียงพอ
ลูกแดงๆเต็มเลยค่ะ
ค่ำคืนดาวเพื่อนแสงไฟ
สตรอเบอรี่ทั้งนั้นเลยโอ้โห
เรื่องโลกเก่าๆเรื่องก้อนไฟ
ทุกคน นี่คือไร่นะคะ อิชิโกะฟาร์มนะคะทุกคน
วันที่แสง
เห็นไหมคะ
ใจรักวางใจ
เขาให้เก็บได้โอ้โหทุกคนค่ะแบบเยอะมากค่ะทุกคนแดงเต็มเลยค่ะ
ชีวิตไม่ได้ ที่เรา ฝันใฝ่
มีน้องๆนักท่องเที่ยวนะคะก็มาเก็บเขาจะมีตะกร้าให้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็เราก็ไปชั่งกิโลนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้ถามราคานะคะว่าที่นี่เขาขายกิโลเท่าไหร่นะคะอันนี้ไร่ที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราเลยพาไปดูอีกนะคะว่าด้านหน้าเราจะมีอีกไหมนะคะ จะพาแวะชมนะคะ โอ้ลูกใหญ่ๆเลยทุกคนดู อือหือ ดูสิคะสตรอเบอรี่ ว้าว โอ้ลูกนี้ลูกใหญ่มาก ใบเขาจะปิดๆอยู่นะคะทุกคน เห็นแดงๆไหมคะเห็นแดงๆไปจุดๆๆๆคือลูกสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน นะคะเนี่ยดูสิ
โดดห้องจางทาง ได้เจอรบกว่าไม่จุดหมาย แสงบางบนบน ลมทับหมู่เรา ออกเดินทางสร้างฝันเรื่อยไป
โอ้
เจอทะเล
คือดกมากอะทุกคนค่ะมันจะเก็บไม่ทันด้วยนะ
เจอภูเขา
มันจะเก็บไม่ทันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปอีกมุมนึงนะคะ
ผู้คนมากมายยิ่งรักในใจ แม้ทางของแด
ลูกแดงสวยเลยค่ะ
อาจลำบากไป แค่มีเธอมีฉันก็พอ ไปให้ความสุขกัน นะเธอ มีจุดหมายยังมาดาวที่เห็น
สวยเลยนะคะ
จับมือไป
มุมถ่ายรูปก็เยอะนะคะทุกคนค่ะ
ไม่ต้องหวั่นไหว เพราะเรามีกันก็เพียงพอ ไม่ต้องคำรุนคำนวณเส้นทาง แค่ใจที่พร้อมจะผจญภัย เวลาดีๆกับคนที่รัก เดินไปตามหัวใจ ชักชวนมีหา
โหเนี่ยกำลังสวยเลยค่ะ
ใจ มีทุกหมายแม่ดาวที่เห็น จับกลุ่มมันไปไม่ต้องว่าไม่ไหว เพราะเรา
นี่อีกแปลงหนึ่งนะคะทุกคน โอ้ แปลงใหญ่นะคะที่เนี่ย
ค่ำคืนดาวครามแสงไฟ ตอนเราเขาเขาเลี้ยงท้องไฟ เป็นที่แสนจะใจว่าว่างใจ ชีวิตง่ายๆที่เรา
มุมถ่ายรูปนะคะ
ได้หาความสุขกัน นะเธอ ในทุกหมายยังเบาๆที่เห็น จับมือกันไปไม่ต้องว่ากันไว้ เพราะเรามีกันก็เพียงพอ คืนดาวคืนแสงไฟ เรื่องโลกเก่าๆเรื่องก้อนไฟ วันที่แสนช้าช้ารักล้ำใจ ชีวิตไม่ได้ ที่เรา ฝันใฝ่ โดดห้องจางทาง ไปเจอรบว่าไม่จุดหมาย แสงบางปนปน ลงทับหมู่เก่า ออกเดินทางสร้างฝันเรื่อยไป เจอทะเล เจอภูเขา ผู้คนมากมายยิ้มรักในใจ แม้แทนคงแล อาจลำบากไป แค่มีเธอมีฉันก็พอ ไปให้ความสุขกัน นะเธอ ไม่ทุกหมายยังแม่ดาวที่เห็น จับกันไปไม่ต้องว่าไม่ไหว เพราะเรามีกันก็เพียงพอ ไม่ต้องคำรุนคำนวณเส้นทาง แค่ใจที่พร้อมจะผจญภั เวลาดีๆกับคนที่รักเดินไปตามหัวใจ ชักชวนมีห้ามแต่สุขมัน ใจ มีทุกใบ มาดังที่เห็น จับกุมมันไปไม่ต้องว่าไม่ไหว เพราะเรามีกันก็เพียงพอ ค่ำคืนดาวครามแสงไฟ ตอนเราก็ขับเรือนท้องไฟ มันที่แสนจะใช้ว่าว่างใจ ชีวิตไม่ง่ายที่เราฝันใฝ่ ได้หาความสุขกัน นะเธอ ไม่ทุกหมายยังเราต้องที่เห็น จับมือกันไปไม่ต้องว่ากันไว้ เพราะเรามีกันก็เพียงพอ ค่ำคืนดาวเพียงแสงไฟ เรื่องเล่าเก่าๆเรื่องก้อนไฟ วันที่แสนจนใจรักหวานใจชีวิตไม่ตาย ที่เรา ฝันใฝ่ โดดห้องจางทาง ที่เธอรบว่าไม่จุดหมาย แสงบานปนปน ลงทับหมู่เก่า ออกเดินทางสร้างฝันเรื่อยไป เจอทะเล เจอภูเขา ผู้คนมากมายยิ่งรักในใจ แม้แทนคงแล อาจลำบากไป แค่มีเธอมีฉันก็พอ ไปให้ความสุขกัน นะเธอ ไม่ทุกใบ ยังมาดาวที่เห็น จับกันไปไม่ต้องว่าไม่ไหว เพราะเรามีกันก็เพียงพอ ไม่ต้องคำรุนคำนวณเส้นทาง แค่ใจที่พร้อมจะผจญภัย เวลาดีๆกับคนที่รัก เดินไปตามหัวใจ ชักชวนมีห้ามแต่สุขมัน ใจ มีทุกใบ มาดังที่เห็น จับกุมมันไปไม่ต้องหวั่นไหว เพราะเรามีกันก็เพียงพอ ค่ำคืนดาวครามแสงไฟ ตอนเราก็ขับเลี้ยนท้องไฟ มันที่แสนเชิญชายว่าวางใจ
สวัสดีค่ะ โอ
ชีวิตง่ายๆที่เราฝันไป
้
ได้หาความสุขกัน
ขออนุญาตนะคะ
นะเธอ ไม่ทุกหมายยังเราต้องที่เห็น จับมือกันไป
อันนี้ใกล้จะวายหรือยังคะหรือว่ายังได้อยู่
ไม่ต้องว่ากันไว้
ใกล้จะวายแล้วใช่ไหมคะอืม
เพราะเรามีกันก็เพียงพอ
นี่ก็ผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะเป็นกาแฟนะคะ
ค่ำคืนดาวคืนแสงไฟ
โยเกิร์ตก็มีสตรอเบอรี่ปั่นก็มีนะคะ
เรื่องโลกเก่าๆเรื่องก้อนไฟ วันที่แสง
เดี๋ยวเราสตรอเบอรี่ปั่นสักแก้วดีกว่าเนาะ
ล้างใจ
เอาสตรอเบอรี่ปั่นแก้วหนึ่งค่ะ
ไม่ได้ เราฝัน
อ่า มาดูกันนะคะมาดูเขาทำสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ มาไล่สตรอเบอรี่ก็ต้องสตรอเบอรี่ปั่นสักแก้วแล้วค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะนะคะที่นี่ทุกคน ดูนะคะ มีตะกร้าไว้ให้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะสามารถเข้าไปเก็บได้นะคะ ที่นี่ขายกิโลเท่าไหร่อะคะถ้าเป็นกิโลเข้าไปเก็บอย่างเงี้ยค่ะ โลละสี่ร้อยใช่ไหมคะอืม มีสมูทตี้เลย น่ากินมากๆงามมากเลยค่ะ ได้แล้วค่ะสตรอเบอรี่ปั่น เรียบร้อยนะคะ ไปกลับกันแล้ว พาเที่ยวสองฟาร์มนะคะ ฟาร์มสตรอเบอรี่วังน้ำเขียวนะคะทุกคนนี่เราได้สตรอเบอรี่ปั่นแล้ว เดินทางต่อค่ะทุกคนค่ะเดินทางต่อ ตอนนี้มาถึงฟาร์มที่สามแล้วนะทุกท่านชื่อไร่มงนะคะ ทุกท่านค่ะหลงรักที่ไร่มงนะคะ รักนี้ไม่มีขมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะนู่นเลยนะคะ ชื่อเขาตรงนู้นเลยนะคะ ทุกคน ไร่มงนะคะ เข้าไปดูข้างในกันนะคะ สวัสดีค่ะ <coughs> ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
อ่า
โอ้โห แดงสวยเนาะโอ้อย่างนั้น อย่างนั้นเป็นหนึ่งกิโลเหรอคะ อย่างนั้นน่ะ
อันนี้ใส่ให้เต็มถุงค่ะ ตัวนี้มันมีแผลค่ะร้อยเดียว
อ๋อ อ๋อ ขายหนึ่งร้อยอืมใส่ให้เต็มถุงเลย อ๋อ เราเก็บมาแล้วเราก็ต้องมาเลือกก่อนเนาะ อืม ขออนุญาตเข้าไปถ่ายข้างในหน่อยนะคะ
ค่ะได้ค่ะได้
ไปทุกคนโอ้มีไวน์ด้วยนะ อันนี้ สตรอเบอรี่นี่เก็บได้ถึงเมื่อไหร่คะ
อ่า สิ้นเดือนนี้ก็หมดแล้วจ้ะ
อ๋อ สิ้นเดือนมีนาใช่ไหมคะ อืม สิ้นเดือนมีนานี่ก็หมดแล้วเนาะ มันจะหมดฤดูกาลของเขาด้วยใช่ไหมคะ หมดฤดูกาลของเขาด้วย อืม ที่นี่มีไวน์ขายด้วยนะคะทุกคน
อ่ามีไม้ด้วย
นะคะมีไวน์มีให้ชิมด้วยนะคะ ดูนะคะ ให้ชิมด้วย เยอะแยะเลยค่ะ ไปเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ฟาร์มที่สามนะคะ ไร่มงนะคะ <coughs>
ต้องห้องจางทาง ได้เจอรบกว่าไม่จุดหมาย แสงบางปุ่มปุ่มลมทับหมู่เรา ออกเดินทางสร้างฝันเรื่อยไป เจอทะเล เจอภูเขา ผู้คนมากมายรักในใจ แม้ทางคงแต่ อาจลำบากไป แค่มีเธอมีฉันก็พอ ไปให้ความสุขกัน เธอ มีทุกใบ ยังมาดาวที่เห็น จับไป ไม่ต้องหวั่นไหว เพราะเรามีกันก็เพียงพอ ไม่ต้องคำรุนคำนวณเส้นทาง แค่ใจที่พร้อมจะผจญภัย เวลาดีๆกับคนที่รักเดินไปตามหัวใจ ชักชวนมีแห้แต่สุขนั้น ใจ มีทุกใบ
ส่วนใหญ่ใบเขาก็จะบังอยู่อย่างนี้นะคะทุกคน เห็นไหมคะ ลูกสวยๆเลย
ต้องหวั่นไหว เพราะเรามีกันก็เพียงพอ ค่ำคืนดาวพรางแสงไฟ ตอบเราก็ขอเรื่นพร้อมไฟ มันที่แสนจะใจว่าว่างใจ ชีวิตง่ายๆที่เราฝันไฟ
กำลังเก็บอยู่เลยนะคะเนี่ย
ได้หาความสุขกัน
เจ้าของเจ้าของไร่กำลังเก็บอยู่ไร่สตรอเบอรี่นะคะ
รอยยิ้มโตๆที่เห็น
เริ่มจะวายแล้วค่ะทุกคนเห็นเขาบอกว่าสิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนนี้ก็จะไม่มีสตรอเบอรี่แล้วนะ ใครจะมาเที่ยวก็รีบมาเที่ยวนะคะ
กันก็เพียงพอ
นี่นะคะแดงเต็มเลยค่ะทุกคน
ค่ำคืนดาวคืนแสงไฟ เรื่องโลกเก่าๆเรื่องก้อนไฟ
โอ้เดี๋ยวไปดูน้องเขาเก็บนะคะ
ที่แสนจนใจรัก
เก็บแล้วก็ต้องไปคัดก่อนเนาะก่อนที่จะขายนะคะ เก็บได้เต็มตะกร้าเลยเราไปดูกันนะคะ
ที่เรา ฝันใฝ่
ว้าว กำลังเก็บเลยเนาะ โอ้โห แดงเต็มตะกร้าเลย ที่นี่ขายกิโลเท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้ขายกิโลสามร้อยห้าสิบค่ะ
อืมสามร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ ว้าวสวยมากเลยทุกคนสามร้อยห้าสิบนี่ก็คือแบบว่าคละหรือว่าลูกใหญ่ๆคะ
รวมเลยค่ะ
อ๋อรวมกันขายสามร้อยห้าสิบเนาะ อืมเนี่ยกำลังเริ่มเก็บอยู่ค่ะแดงเต็มเลยทุกคน
ถ้าลูกค้าเก็บก็ลูกใหญ่รวมสี่สามสิบห้าบาท
อืม ขีดละเท่าไหร่นะคะ
สามห้าค่ะ
อ๋อขีดละสามสิบห้าบาท
ค่ะ
เก็บเองก็ถ้าราคาเท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมกำลังเก็บอยู่เลยนะคะทุกคน ใช้กรรไกรตัดนะคะ
ค่ะ
อันนี้รุ่นสุดท้ายแล้วไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
อืม ปกติแล้วตั้งแต่เราปลูกมาเนี่ยแล้วก็เขาจะเก็บได้ประมาณกี่รอบอะคะต้นหนึ่ง
ต้นเงินถ้ามีแบบ สองสามรอบได้
สองสามรอบเลยใช่ไหมคะโอ้
ว่าต้นสมบูรณ์หรือว่าไม่สมบูรณ์
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่ต้นด้วยเนาะถ้าต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์ก็เก็บได้นานใช่ไหมคะโอ้ยอันนี้สวยมากเลยดูสิทุกคน แดงแบบว่าโอ้โห ดูพี่เขาเก็บนะคะเขาใช้กรรไกรหนีบนะคะทุกคน เห็นไหม อืม สุดยอดเลยขอบคุณนะคะ ไร่ม้งนะคะทุกคนไร่ม้งวังน้ำเขียวนะคะ เก็บมันจะเก็บไม่ทันนะคะ เพราะว่าเยอะมากเลยค่ะทุกคน แดงเต็มทั้งที่ผ่านมาสามสามฟาร์มเนี่ยค่ะ คือเยอะอย่างนี้เหมือนกันเลยนะคะ ไปทุกคน เราไปอุดหนุนเขามั่งเนาะ ฟาร์มที่แล้วเราก็สตรอเบอรี่ปั่น เดี๋ยวนี้เราจะไปอุดหนุนดูสิคะว่า ขีดละสามสิบห้าบาทนะคะทุกคน คละกันนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ เก็บเองก็สามสิบห้านะคะ เราน่าจะไม่เก็บ <laughs> เราน่าจะไปซื้อเอาเลยนะคะทุกคน ถ้าใครยังจะมาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ฟาร์มสตรอเบอรี่ที่วังน้ำเขียวก็ยังทันอยู่นะคะ มีถึงสิ้นเดือนนะคะ มีหลายมีหลายหลายฟาร์มเลยล่ะค่ะ อันนี้สามฟาร์มที่แอดไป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 ถ่ายทำมาให้พี่ๆเพื่อนได้ชมนี่ก็คือ จะอยู่เส้น วังน้ำเขียวโคราชนะคะ ขาเข้าวังขาเข้าโคราชนะคะ ขาเข้าโคราชนะ ขาเข้าโคราช โอเคนะคะ ทุกท่านเรามาปิดคลิปกันที่ไร่ม้งนะคะ ไร่ที่สามนะคะ ของคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ